สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป Eureka Springs นะคะ ก็มีอาริยานะคะ หัวไม่หายค่ะอันนี้ก็มีเฮเลนนะคะ โอเคค่ะ ขับรถกันนะคะ บ๊ายบาย เรากำลังจะข้ามสะพานนะคะ Lake ค่ะ เราจะข้ามไปอยู่อีกรัฐหนึ่งนะคะ เราก็จะไปอยู่ในรัฐอาร์คันซอนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนั้นมาครั้งก่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์ค่ะ กระเทยกลัวสุดฤทธิ์ค่ะ Kimberling City ยังอยู่ในมิสซิสซีอยู่นะคะ Come back again ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราเข้าสู่อาร์คันซอแล้วค่ะ Lake Rock Table Rock Lake นะคะ ดูสิคะความไฮโซของเขา นี่แหละค่ะ กว้างไหมคะ พี่เพียงก็ขับไปแล้วก็ pan กล้องให้ดูนะคะ สวยงาม บ้านที่อยู่บนเขานั้นก็จะแพงมากเลยนะคะ รอถูกลอตเตอรี่กันค่ะ เมื่อไหร่จะถูกก็ไม่รู้
แหมบ้านตอนนี้ก็สวยแล้วนะ
จ่ายตังค์อะค่ะ 5 บาท 4 ชั่วโมง Park and Lock car in number store Pay same number slot โอเคค่ะ ลองค่ะ เป็นการจ่ายเงินแบบโบราณค่ะไปค่ะ
มากเลยค่ะ
สวยสุดๆค่ะ นั้นนางแบบนะคะ เดินอยู่ตรงนั้นนะคะ สี
กระโปรงยักษ์
กระโปรงพีชค่ะ เออค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารนะคะ ดูชื่อร้านอาหารว่า Basin Park Hotel นะคะ นี่ก็วิวโดยรอบค่ะ ก็จะเป็น shop เล็ก shop น้อยนะคะ ก็ไม่ใช่แฟนซีเลยมาก แต่คือว่าเป็น shop เป็นแบบ เห็นไหมคะ ความสวยงามของเขา สวยไหมคะ ถ้าหล่นลงไปก็คือแตกค่ะโทรศัพท์ ตอนนี้ก็มานั่งทานกลางวันนะคะ มีวิเวียนนะคะ หรือเฮเลนนะคะ แล้วก็อาริยารีค่ะ เป็นร้านชิคๆนะคะ อยู่ในโรงแรมที่เป็นโรงแรม 5 ดาวของเมืองนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ เดี๋ยวคุยกันค่ะ สาวๆนะคะ ของพี่พิมพ์ก็จะเป็นสตรอเบอรี่หอยหลอดเลยก็ไม่รู้ค่ะ นี่เป็นน้ำ straight น้ำส้มคั้นค่ะ เห็นไหมคะนางแบบ โอเคค่ะ ทางนู้นค่ะ โอเคค่ะ Strip chicken tender นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ปลาแหละค่ะในความคิด
ปลาค่ะ
ปลาแล้วก็เป็น fry แล้วก็นี่เป็นสลัดแฮมนะคะ ดูไซส์อาหารสิคะ
น่ากินมาก
อุ๊บใหญ่ก
ถ้าไม่อ้วนมื้อนี้จะไปอ้วนมื้อไหนคะ
ว่ากับ ค่ะเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนขอ enjoy นะคะ ชิมมวกไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ไหนแล้วบ๊ายบาย
ไม่รู้ค่ะ
คืออะไรอะคะ
นี่ค่ะริยาค่ะ นี่ก็เป็นโดยรอบนะคะ shop เอยร้านรวงเขาก็น่ารักจริง ๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ
น่ารักมาก
เห็นไหมคะของก็เป็น
จะเป็นช็อปไปเรื่อยๆเลย
shop มีทั้ง antique มีทั้งทุกอย่างนะคะ เสื้อผ้า ไม่ใช่หรอกเนาะอุ้ย
เดี๋ยวเราจะเดินวนไปทางด้านนู้นนะคะ
นี่เจอสองหนุ่ม
มันจะเป็นวงกลมนะคะแล้วก็
นี่ก็เป็นกางเกงยีนสวยๆเห็นไหมคะ แบบว่าเป็นแบบกริ
เจทีนก็นะคะกำลัง
กำลังวิดีโออยู่เหมือนกันร้านนู้นก็ดูสวยอยู่นะคะไฟอาร์
โอเคนะคะเดี๋ยว พวกเราไปเดินเล่นก่อนเนาะไปไฮ
แป๊บนึงบ๊ายบายเขาถ่ายฉันเองจ้ะ นี่ก็เป็นร้าน House of China นะคะ เห็นไหมคะก็เป็นขายของจีนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางแบบนะ
ค่ะเราเข้าไปเลยค่ะนางแบบนำเข้าไปค่ะ ค่ะแล้วก็สวยให้ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะของแบบว่ากำลังหลงระเริงในร้านอันนี้อยู่ค่ะ gift shop กุ๊บกิ๊บเป็นพวกสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เห็นก็ที่ห้อยกระดาษทิชชู่หมีอันนี้ค่ะ30 เหรียญค่ะ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ค่ะ แบลไหมเออชีแบลนะชีอยากได้ค่ะ
ไปแพ้ที่อื่นต่อ
ค่ะตอนนี้แดดก็ออกแล้วนะคะ ทุกคนดีใจมากเลยค่ะ วิเวียนกำลังเป็น window shopping อยู่นะคะ ดูพวกแบบว่า
นี่มังกรสวยปะ
สวยเออเนาะ
เท่าไหร่อ่ะ
สนุกมากเลยค่ะ วันนี้แดดออกแล้ว sunshine
ใส่แว่นดีกว่า
นี่ค่ะ building ตรงนี้ค่ะ ที่ว่าสวยๆ เห็นไหมคะ ข้างหลัง แอปอยู่นะคะ คุณพิมพ์ ดูให้ลายหูลายตาเล่นค่ะ แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ คนก็ออกมานั่งสูบบุหรี่นะคะ นี่ก็เป็นโรงแรมที่เราขึ้นไปนั่งทานนะคะ The Basin Park Hotel นะคะนี่ค่ะก็สูงสง่านตาตานะคะ ที่เราขึ้นไปกินก็ตรงที่เป็น roof ตรงนั้นนะคะ ชั้นที่เป็นสีเขียวๆค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นข้างล่างเป็น park นะคะ เป็น mountain เราสามารถเดินขึ้นไปตรงนิ้วตรงนี้เห็นไหมคะพี่พิมพ์ชี้ดูคนเดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ walk up อะไรอย่างเงี้ยกันนะคะคล้ายๆ trail เป็น statue ค่ะ ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เมืองนี้สวยค่ะ แล้วก็จะมีรถบรรทุกรับส่ง สวยมากเลยค่ะ โอเคนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูสิ อย่างนี้ก็เป็นแบบว่าเห็นไหมน่ารักน่ารัก
โอ้ยอยากได้อันนี้ อุ้ยหนูอยากได้มานานแล้วไซส์เนี้ย
ชีอยากได้ลูกโลกค่ะ ชีจะบิน around the world ค่ะ
อยากได้มานานแล้วเนี่ยอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดมานานแล้ว ดูสิคิดแล้วมาเจอพอดีเลย
ค่ะนี้วานิดาเขากำลังเลือกอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะ
ไซส์นี้เลย แต่เล็กเจว่าคนหนูจะเอาลูกใหญ่กลับบ้านเจแอม
นี่เราก็อยู่ร้านตรง Basin Spring Avenue นะคะ ค่ะข้างในร้านก็เป็นพวกคล้ายๆประมาณพวกพระพุทธอะไรพระพุทธรูปอะไรพวกนี้ค่ะ เขาทำขายกันก็สวยอยู่ค่ะ แบบนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ขับรถนะคะกำลังจะไปเที่ยวที่ Roaring River State Park นะคะ เราจะไปดูปลาดูน้ำตกกันนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้ามีฝนมีมืดครึ้มนิดหน่อยตอนนี้แดดก็ออกแล้วนะคะ ผู้ร่วมทริปอาริยารีค่ะ
หมดฟิลค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็คือ
วิเวียนค่ะสวัสดีค่ะอากาศดีมาก
วิเวียนเวสตานะคะวิเวียนเวสต์วูดโอเคนะคะอากาศดีมากเลยค่ะ 74 75 โอเคนะคะ ขับรถก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ ที่เก็บได้จากกลางทางตรงนี้ค่ะ ชีกำลังว่ายตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
เห็นไหมคะ ตรงนั้นนะคะชีหันหน้ากลับมามองอีกแล้วค่ะ
เออ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
ผจญภัยนะลูก
เดี๋ยวนี้สามสาวจะได้โชคดีกันนะคะ
โอเครู้แล้วไปเถอะโอตูตัดตุปัตตุเป๋เอ้า
เอ๊ะขาที่เป็นอะไรวะ
ชีกำลังไหว้ค่ะชีกำลังแบบว่า แม่ฉันอยู่ไหน
ไป ไปแต่ละ
ค่ะบ๊ายบายลูกที่
นี่เราก็อยู่
Roaring River Hatchery Mystery Conservation Commission Visitor Welcome นะคะ ก็คืออะไรเรื่อยเปื่อยแปลกันเอาเอง นี่ค่ะ ตรงนี้เขาจะเลี้ยงปลาจำชื่อปลาไม่ได้นะคะ ว่าเป็นปลาเท้าหรือปลาอะไรนี่แหละค่ะ
เออปลาเต็มเลยอ่ะปลาโต
นี่ค่ะ ปลาเซเดเฮค่ะ ดูดีๆนะคะ
ปลาโตเหรอเจ๊
ค่ะ มันจะไล่เป็นระดับเลเวล ปลาเล็กๆก็จะอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเยอะมากเลยค่ะแน่นเนืองไหมคะ
ปลาเยอะมากเลยอ่ะ
แน่นวจีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นระดับ ระดับ ระดับขึ้นไป ตรงนู้นก็จะเป็นหอคอยเห็นไหมคะ ข้างบนนู้นสุดๆเนี่ยเป็นหอคอยรอยรักนะคะ แต่เราคงไม่มีแรงเดินขึ้นไป
แล้วหัว
พาล่า
ปลาร้าสวยมากค่ะทำปลาร้าจากที่ไหนคะเจเฮ เจเฮบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ฝัดได้ใจมาก นี่ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ เยอะมากค่ะ แน่นวจีค่ะ ตรงนู้นทางนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็น creek นะคะ ก็ให้คนมาตกปลานะคะ ทางนู้นนะคะ ทางเขา
อากาศดีจัง
มากเลยค่ะ มันเป็นปลาที่ชอบว่ายทวนน้ำนะคะ เท่าที่จำได้นี่นะคะ
เออคือว่าที่น้ำจริงกับน้ำเต็มคือว่า
อือฮึ ที่เป็นการออกกำลังกายค่ะที่เป็นวงกลมเลยเห็นไหมคะ
อุ้ยนี่โดนกัดหางปะเนี่ยแดงเลย
อ่าฮะ เห็นไหมคะที่จะว่ายไปวงกลมเห็นไหมคะ เห็นไหมว่ายกระทวนกระแสน้ำนะคะเขาจะเป็นน้ำพุพุ่งอยู่ตรงนี้นะคะ พวกนางก็จะว่ายกันค่ะ
แต่เป็นปลาชนิดเดียวกันหมดใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ มันเป็นปลาชนิดเดียว อุ้ยโทษทีแต่เรียน เดี๋ยวเราไปอ่านป้ายค่ะว่า
ปลาอะไร
How to grow the trout ถูกต้องค่ะ เป็นปลา trout นะคะ คือเขาก็จะเลี้ยงกันนะคะ แต่ละอันที่เราเป็นขั้นระดับ ระดับระดับหลั่นลงไปก็คือจะแบ่งอายุของปลานะคะ ก็คือว่าโดยน้ำหนักของปลาทุกๆปี ทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตั้งแต่ 12 ถึง 18 เดือนค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นระดับเลเวลลงไปค่ะ แล้วอีกหน่อยเขาก็จะไปจับขายอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมันได้
แล้วกินได้ไหมอะเจ๊ปลาเนี้ยคนคะ
ปลานี้กินได้ค่ะอร่อย
สามคน
ใหญ่มากค่ะ ตรงนู้นเห็นไหมคะเป็นฝูงเลยค่ะ
อุ้ยน้ำสวยเนาะ
สวยไหมแบบว่าบรรยากาศแบบว่าธรรมชาติมาก
สระมรกต น้องเหมือนสระมรกตเลยอะ
เขียวเป็นแบบว่าขจี เราก็จะเดินไปที่น้ำตกนะคะ ตรงนั้นนะคะ กลางคืนอาจจะโดนดักข่มได้ค่ะ ช่วงเย็นๆกว่านี้อาจจะโดนสกังสเปรย์ได้นะคะ
ถ้ามืดกว่านี้หมีก็มีกับปี้เหรอ
นะคะตรงนี้ก็เป็นห่วงน้ำตกนู้นเป็นหอคอยเห็นไหมคะที่วิบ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 ตรงนั้นนะคะเห็นไหมหอคอย